ไปไหนกล้อง
เอาการบ้านไปส่งดิ
อ๋อ
เฮ้ยนี่มันข้อสอบภาษาอังกฤษนี่หว่ามึงลอกให้เพื่อนซะแล้ว เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนๆกูได้ข้อสอบภาษาอังกฤษว่ะมึงจะเอาปะวะ
เฮ้ยจริงดิเอามาดูนี่ไปเอามาดูวันนี้ผมจะได้สอบผ่านบ้าง
เออเนี่ย
นั่นดินั่นดิ
เนี่ยเมื่อกี้กูไปส่งการบ้านอ่ะ
Please stand up. Good morning, teacher.
Good morning, teacher.
Good morning. How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you, and you?
Thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
Thank you, teacher.
เราจะมาทำข้อสอบกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เราสอบเรื่องอะไรนะ
วิชาภาษาอังกฤษค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวครูจะแจกข้อสอบให้แล้วกันนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ
เปล่าครับเปล่าครับ
เธอลอกข้อสอบกันเหรอ
ไม่ได้ลอกครับผม
เธอลอกข้อสอบกันใช่ไหม
เปล่าครับเปล่าครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ขอตรวจค้นหน่อยนะ
ครับผม
อืม
อืมไม่มีครับ
อืม โอเค เธอได้ลอกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เชื่อ ขอตรวจค้นหน่อยนะ
ค่ะ
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะบอกไม่ได้ลอก ทำการลอกข้อสอบครูจะลงโทษโดยการให้ไปล้างห้องน้ำนะ
ครับ
แล้วครูจะให้โอกาสพรุ่งนี้สอบใหม่พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบวันนี้อีก เข้าใจไหม
อะไรครับ
โอเค
ไม่ทนต่อการทุจริต